เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาบ่
ขึ้นมาบนนี้บนนี้ก่อนเออ
มันต้องกำมันคนฮักเนาะ
ได้ละได้ละ
หมอเขาตั้งใจเลยอยู่
อืมอืม นี่ได้แล้วลูก
มันดูแต่มันน้ำนมออกไงน้ำนมออกเลย
แต่มันนมมันไม่ออกเฉยๆ ไม่เป็นไรอะเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มัน มันเริ่มตั้งใจอะเนาะเออมันขยะกันนะ
เออเออเนี่ยเนี่ยหมอ เออเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้มัน
นี่นี่
หมดเลย หมดเลยโอเคพอ
ดู
ที่เหลือให้มันโดนดูดเองละ
หิวแล้วหิวแล้ว
ว่าไงลูก
ไม่อย่างนั้นเลย
มันต้องดันเนาะ
อันนี้แข่งดิ
หิวแล้วหิวแล้วเออนั่นตุ้นมันก็
เออเก่งเอ้ย เออหูกำมือกำนี่เออหูกำมือกำนี่เออหูกำมือกำนี่
นั่นตุ้นมันก็ นั่น
แม่ก็ดู เออหูกำมือกำนี่ ไปเลย